คือจั่งเราขึ้นห่วง
เอา ผู้หนึ่งวิชาการ ทางพุทธศาสตร์ ผู้หนึ่งวิชาการทางมหาลัย
โอ
ผู้นี้
้
สายศิลป์นี่สายศิลป์
สายสิญจน์สายสิญจน์คือแนวผูกแขนนี่บ่ครับโอ้บ่แม่น
สายเดียวพร้อม
สายเดียวสายศีลต้องปรึกษาพ่อใหญ่ยันสายันวันรุ่งเลย เลามาวัดโนนกุดอยู่ตั่วแต่กี้
มาเมีย มันซื้อโคกตัวมาให้กินดูดู
โอ้
มายามไหนหัวขวนแต่เล่านะแขวแหง คนอิหยังมาผู้หายกระดอกกระเดีย
ฮะมันแจ๊ดๆบ่
เอ้ยเดี๋ยวจักหน่อย อันนั้น้
โอ
เอาแห้งปานนั้นทีเดียวนี่
คือเฮ็ดแนวนั้นได้ บ่ต้องมาจับอันนี้หว่า ตำโลด โอ
โอ้
้ผู้เพิ่น
มาหา
ผู้เพิ่นเซียนแล้ว
พักไว้จักหน่อยสักกัน
ครับ
นั่น โบราณเพิ่นว่าจั่งซี้ แสงสีใสส่องล้ำ เพ็ญภาคเดือนประดับ ยิบยับเปลวประกายแสง นั่นคือพระสงฆ์ผู้ส่องธรรม
คือวาดขอนแก่นมาก่อนแท้น้อ
บ้า
วาดนี้
ไปพ้อหนึ่งมาหา
ครับ
ดับก่อน
เพิ่นเขียนว่าจั่งซี้ นาสิเป็นบ้าน ขี้คร้านสิอดตาย ภูเขาสิย้าย แผ่นดินสิย่าง พระสิบ่เชื่อสมภาร พญามาร สิ สิงสู่ ผู้ครองเมือง เสือเหลืองสิปล้นบ้าน ห้วยหนองคลองสิแคบ แกบสิมีราคา หมูหมาตายบ่ต้องเป็นไข้ โรคร้ายสิมากินคน ไอ้ตีนมน สิออกจากเขา เสาสิกินเงิน คนเดินดินกินน้ำพญานาค คนทุกข์ยากสิแห่เข้าเมือง คนนุ่งเหลือง สิเอาเมีย
ฮ้วย
คนเกิด สิเหลือน้อยลง สัตว์ป่าดงสิสูญพันธุ์ คนคุยกัน สิซักหาง ขุนนางสิเป็นพาล ชาวบ้านสิออกรบ ศพสิเกลื่อนเมือง ความรุ่งเรือง ค่อยดับสูญ ผู้มีบุญจั่งสิรอด โรคกินปอด สิลุกลาม ตายหามกันบ่มีเว้น ให้พากัน เฮ็ด บุญหลายๆ อย่าหาบบาปไปสู่เรือน ให้เตือนตนต้องทำบุญ ไว้เป็นทุนหนุนส่ง สุคนเด้อเพิ่นว่า ว่างใดอาจารย์คุณเดช
ประโยคแรกว่างใดครับ
นาสิเป็นบ้าน
นาสิเป็นบ้าน พี่ไขก่อนบ่
เอาเลยพี่มหา
แม่นบ่พี่สินั่งฟังอยู่เด้อ
โอ้เป็นผู้ฟังที่ดีเด้จั่งสิคือ
โอ้ ย เอาจั่งซี้ ตามสติปัญญา
ค่อยเก็บค่อยจับเอาเด้อ
คือเพิ่นเว้าคนสมัยซุมื้อนี้สิเอานามาเป็นบ้าน
เป็นหยังออกไปอยู่นาหั่นติ
ออกไปอยู่นาครับ
โอ
คือหมายความว่า คน้แต่กี้นี่ สมัยพ่อสมัยแม่นี่พอเพิ่นแล้วไร่แล้วนานี่เพิ่นสิขึ้นบ้าน
อืม
เถียงนาร้างก็สิอยู่เจเค
อืม
สิขนหมากพริกหมากจอบขนคาดขนไถเด้ ขึ้นมาไว้เรือนไว้ซาน
อืม
เจ้าของก็อยู่พู้น
บ่ เจ้าของก็ขึ้นบ้านคือกัน เข้าขึ้นนาปลาขึ้นเล้าเพิ่นว่า
อืมผักกะเดาห้อมสิพง
ผักกะเดาฮ้อมสิโป่งว่ามันแม่นคือเพลงเขาว่าเด้เดี๋ยวนี้
หากินเด้ อืมอืมอืม
คือหมายความว่ามันเป็นคล้ายๆว่าลักษณะทุนนิยมว่า คือสมัยซุมื้อนี้ คืออยู่ในบ้านนี่ คนเฮ็ดบ้านเฮ็ดรั้วการเฮ็ดรั้วใส่ก็ มันก็ ลมบ่โล่งคือเก่า เหม็นสิ่งปฏิกูลเฮ็ดรั้วญาติพี่น้องแบ่งที่แบ่งทางกันก็เฮ็ดรั้วความเป็นพี่เป็นน้องก็เบิดไปในรั้วในอันนั้นน่ะ มันก็เลยได้แตกออกมาอยู่นาบัด
นาเลยเป็นบ้าน
นาเลยเป็นบ้านครับเอาแข็งๆง่ายๆครับ
ผมเห็นแต่บ้านจัดสรรเนี่ยมาหา
คือกันกับอยู่รอบวัดนี่พ่อแม่ครูอาจารย์ว่าสมัยแต่ก่อนนี่มันว้าเหว่เอกา คนหาทางเที่ยวมาก็ยังเทิงยากเดี๋ยวนี้บ่ วัดบ้านเด้น่ะ
เขาอ้อมเอาแล้ว
เขาอ้อมเอาเบิดล่ะครับ
เออแม่นๆๆ
บ่มีฮอดหม้องไป
บ่มีฮอดมันไปนี่อันสิซ้อมเทศน์มาที่แฮงก็บ่ได้
อือฮึ
เขาสิว่าพระร้องพระรำมีบ่ถูกต้อง
เสียงเข้าบ้าน ว้าย
ว่าจั่งใดเที่ยวซ้อมมาที่
โอ้ย ก็ นางมาตายเสียที่
จักหน่อยก่อน
<laughs>
มาที่โอ้ยเจ้าหมองมนจังซี่เขาก็สิหาว่าเฮานี่โอ้ยมาหาร้องหารำจั่งใดน้อย
หลวงพี่คือสิม่วนแท้บัดนี้
แม่นเขาบ่เข้าใจว่าทำนองมันสิมีลมพัดพร้าวช้างเทียมแม่กาเต้นก้อน
อื
มันสิมีหลายทำนอง
ม อันต่อไปอาจารย์คุณเดช
ครับ
ขี้คร้าน สิอดตาย
โอ้ตรงตัวเลยพี่
โอ้ยอันนี้มันก็ตรงๆแล้วเนาะ อัน
ตรง
มัน
ตรงตรงจั่งใด
พยัญชนะเพิ่นไขมาแล้วบัดนี้พี่เอาเป็นอรรถกถาจารย์บัดนี้
คนขี้คร้านเนาะ คนขี้คร้าน บ่เฮ็ดหยังบ่สร้างหยังมันก็ มันสิมาได้จั่งใดเนาะ ผมว่า
โอ้
คันคือจั่งโควิดเดี๋ยวนี้เดะ
โอ้ โอ้ย ยากเดะ คันว่าสิขี้คร้าน ขี้คร้านก็สิ แฮ่งอด ขนาดว่าคนบ่คร้าน คนขยันก็บ่มีหม้องไปแล้ว พอแรงแล้ว
ผมเห็นบักขี้คร้านอยู่เดะมื้อนี้
แฮ่งบ่เฮ็ด
โอ้ มาใส่เบ็ดสาวัดแหม ว่าสิฮ้ายมันอยู่ดอก <laughs> คันย้าน <laughs> หมู่อยู่ข้างๆ เหมือนหลวงพ่อว่าหยังอีก บ่ได้ว่าอีกหั้นนะ <coughs> มันขี้คร้าน หมู่ไปหากินไกล มาใส่เบ็ดวัดนี่ล่ะ
อืม
นี่บักขี้คร้าน ต่อไปบัด ภูเขาสิย้าย แผ่นดินสิย่าง มาหา
โอ้ย
ภูเขาสิย้ายนี่บ่ยากครับ เว้าสิว่าก็บ่ได้เว้านี่ก็เว้าโดยรวม คือหมายความว่าคนเรานี่สิทะลวงหิน
อืม
สิไปมู่หิน
อืม
สิไปทุบหินนี่ ไปไง่หินอยู่นำภูนำผานี่
เอามาหยัง
เอามาเฮ็ดบ้านเฮ็ดช่อง ก็คือเอามาผสมปูน
โอ้ย บ่แม่น
ปูนซีเมนต์ก็เฮ็ดมาจากหิน ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ต้องเอาหินมาเดะ มาเพื่อผสมปูนเฮ็ดซีเมนต์เทคอนกรีตเข้าอยู่ในเมือง นั่นคือย้ายภูเขาลงมา จากหม้องเคยหนักก็สิเป็นเบา
โอ้ อันบักหนทางด่วนสูงๆกันเดะซั้นก็แม่น
แม่นก็แม่นครับมีขี้หิน
อื
มีขี้ทรายครับ
ม
อืม
มีเหล็ก มีปูนใส่เกี่ยว
อันบักตึกสูงๆในกรุงเทพเดะซั้น
คือกันครับ
โอ้
หม้องเคยบ่เป็นภูก็สิย้ายภูเขาก็คือหมายความว่าเอาหินนั่นละ แต่ว่าเพียงแต่ว่าแปรรูปจากภูเขาที่เราเบิ่งแล้ววิวว่าสวยงามมาเป็นตึกสี่เหลี่ยมบ้าง มาเป็นห้องแถวบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างย้ายเป็นภูเขาเลากาก็คือว่า
อื ม อันเขาว่าม่วนๆอันคอนโดเดะ
คอนโดนี่ก็แม่นครับ
อื
ขึ้นจากมีอิฐหินปูนทรายคือกันครับ
ม อันแมนชั่นเดะ
คือกันครับ บ่แปรเปลี่ยนแต่อย่างใดแต่ว่าเอิ้นชื่อเรียกบ่คือกันครับ
บัดเพิ่นขึ้นอยู่สูงๆเพิ่นฮ้ายวัดฮ้ายพระเดะเนาะ
ครับ
ตีระฆังก็บ่ได้
ตีระฆังก็บ่ได้คันว่ากันนะ
โอ้ย
เพิ่นว่าคนเรานี่เพิ่นว่ามันเฮ็ดจั่งใดแล้ว มันปัญญามันบ่เท่ากัน
อืม
ปัญญามันกว้าง คิดบ่เข้าบ่ถึงการดอก ระฆังส่ำ50นาที 10นาที 5นาทีมันบ่กะละดอก แต่เขาก็ทนบ่ได้นะ มีความอดความทนเพิ่นว่า ว่าอันใดต่อกับครูอาจารย์
บาดนี้เพิ่นว่าพระสิบ่เชื่อสมภารเดะบาด
อันประโยคบางหั้นนี่ไขบ่เบิด
โอ้ๆแผ่นดินสิย่าง
แผ่นดินสิย่างนี่ครับบ่ยากจักเม็ดครับ คือหมายความว่าโคกผีปลวกนี่ ไปกวนขี้หินมาขายครับ กวนขี้ดินมาขายใส่รถแป้นมาถม
ฮ้วย
ที่เรือนที่ซานครับ มันย่างได้ครับดินซุมื้อนี้
โอ้ มันอยากไปไสมันก็ไป
ไปครับ
รถละเท่าใดล่ะเขาเอา
ก็แล้วแต่สิว่าครับ500บ้าง250บ้าง300บ้างครับ เป็นเรื่องอิหยังที่
โอ้
เบบีครับ
แผ่นดินย่างหนี
แผ่นดินย่างหนีครับ หม้องบ่เคยโกนก็โกนครับบัดนี้
หากินเอ้ย อือฮึ
หม้องบ่เคยโล่งก็โล่ง
โอ้ แม่นๆๆๆๆโคกบ้านบ่น้อยเหลือแต่ขี้ดินดากพากันไปดำนามันจักสิงามได้จั่งใดแหล้ว
แม่นครับมันเป็นจั่งซั้นครับธรรมชาติมันเป็นจั่งซั้นครับ
อ๋อ ดินยางดินยาง
ดินย่างได้ครับ
เอ้าอันต่อมาบัดนี้ พระสิบ่เชื่อสมภาร สมภารคือหยัง
สมภารนี่คือครูบาอาจารย์
อืม
คือเจ้าอาวาสผู้ปกครองสงฆ์
อืม
ผู้น้อยนี่สิกระด้างกระเดื่อง
อืม
อืม
คำว่าโอ้ย ความเว้าเพิ่นว่า ข้อยก็เรียนมาคือกันเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยว่า โอ้ยความรู้บ่เรียนกันดอกแม่สิเว้าหลายครูบาอาจารย์
อืมสอนบ่ได้
ส่ำนี้สอนบ่ได้บอกสอนบ่ได้
โอ้พวก
ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิฆะ
อืม
เป็นการปฏิฆะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่บ่เชื่อฟังสมภารนี่เป็นมหันตภัยอันใหญ่หลวงศิษย์บ่เชื่อฟังความครูบาอาจารย์ ผีแก่เข้าหม้อนรก บ่เจริญได้ครับ
อืม มันสิเป็นคือหมาจิ้งจอกบ่
มันสิเป็นคือหมาจิ้งจอกครับ
หมาจอกแนวใด
หมาจอกไปเรียนคาถา
หมาจอกนี่มันมีอยู่สองตอนแต่ว่าตอนเรียนคาถานี่จื่อบ่ค่อยได้
หมาจอกเป็นแนวใด
เพราะว่ามันเป็นนิทานจากยาวจักหน่อย แต่ว่าจื่อได้แต่เรื่องสั้นๆมื้อใหม่จั่งฟัง
<laughs>
<laughs>
เอ้าผ่าน อ้าวบาดนี้ โอ้มาหานี่ เว้าเป็นตาฟังเนาะ
โอ้ จั่งว่าเพิ่นผู้มีปัญญา
อืมๆๆ
ผู้ร่ำผู้เรียน
อ
ผู้ได้ศึกษาก็
ื ม
โอ้ยคือกันนั่นล่ะผีพระไตรปิฎก
พอได้นั่งซอมนั่งฟังอยู่นี่เนาะ
เออ บ้านนี้เพิ่นว่า พญามาร สิสิงสู่ผู้ครองเมืองเดะบาด
อืม
มารในที่นี้คือหยัง
มาร สิงสู่ผู้ครองเมือง
ความโมโหโทโสร้ายบ่หรือจั่งใด
มารนี่มีอยู่
มารผู้จองผลาญผู้ล้างผลาญ
หนึ่งครับมาร คือว่าผู้มีบาปครับ แปลอีกอย่างหนึ่งว่าผู้มีบาปครับคอยสิงสู่ใจครับ
อืม
คือเรื่องใดร้ายๆนี่มันสิไปฝังอยู่กับกลุ่มเหล่านั้นครับ
ติ
คือหมายความว่า
พระพุทธเจ้าคือไล่ไปอยู่ขอบจักรวาลแล้วมันก็สิหลบมาอีก
นั่นคือว่าเป็นเสนาครับ
โอ
ก็มีนี่แหละครับซุม
้
ขันธมารสังขารมารเทวบุตรมารนี่ครับ
อันสิงสู่นี่แม่นหยังเทพบุตรบ่นี่
มีส่วนครับ
อืม
ขันธมารจังซี่ก็คือหมายความว่าการใช้สร้าง ใช้ขันนี่แหละครับ
มันว่านี่
ของพญามาร
มันวาจั่งซี้ดิ
ครับ
พญามาร สิสิงสู่ผู้ครองเมือง
ที่สิงสู่ผู้ครองเมืองนี่คือหมายความว่า
อืม
เรื่องที่เว้าด้วยเหตุด้วยผลนี่ ไปเว้าให้ผู้ใหญ่ฟัง ผู้ใหญ่ก็สิเครียดสิโกรธหลบมา
อืม
สิบ่ฟังความเว้าสิบ่ฟังเหตุผลตัวนั้น คิดว่าแต่ความคิดของผู้นำนี่ถูกต้องแล้ว
โอ
สิ้เป็นจั่งซั้นครับ บาดนี้ในเมื่อว่ามันเกิดปฏิฆะต่อต้านนะครับ จิตใจตัวนั้นนะครับ เทวุตมารนี่เข้าสิง
อืม
สิเข้าย่องว่างโลดครับ
ติ
ครับ
ไผบ่ฟังความกูกูจับเข้าคุกอย่างเดียว
จับอย่างเดียวครับมีเรื่องเว้ามีเรื่องว่ามีเรื่องคดีความขึ้นฮ้ายโลด
โอ้ อืม
เป็นจั่งซั้นครับ อันนี้ก็เราก็บ่เว้าไปไกลล่ะ
โถๆๆๆๆๆ
เพราะว่า <laughs> มันก็สิ
คุมื้อนี้มันเปลี่ยนไปนี่
มันก็บ่ทันเปลี่ยนหรอกครับซุมื้อยังดีอยู่สงบสุขอยู่
<coughs>
ยังมีสัญญากันดีอยู่ซุมื้อนี้
อืม
อืม
มหา
ครับ
เสือเหลืองสิปล้นบ้านอยู่บ่
เสือเหลืองสิปล้นบ้านนี่ก็คือหมายความว่า
อืม
พระเรานี่ล่ะครับ
ติ
อุปมาว่าเขาเอิ้นว่าเสือเหลือง
โอ้
คือหมายความว่าไปหาต้ม อันนี้ก็วัตถุโบราณอยู่แก่นี่เดี๋ยวนี้
อืม
เอาไปฝังไว้ก่อน
อืม
เอาไปฝังไว้ก่อนเจ้าของก็ผ่านไปหลายฟ้าหลายปีบัด
อื มๆๆ ไอ้เสือปล้นบ่หรือจั่งใด
บาดนี้คำว่าสิไปปล้นนี่คือหมายความว่า เอาขึ้นมาบูชาดอกไม้ธูปเทียน
อืม
มีขันคู่ขันค่ายขึ้นตั้งไว้เบิ่งเนี่ยบาดนี้
เฮ็ดจั่งซั้น
เอ้า ก็ปล้นให้บ้าน
อืม
อุปมาภิกษุผู้ซ่อนดาบในจีวร
อ้าว
น่ะ
เป็นภิกษุผู้ไม่
นั่นคือความหมายของว่าหนึ่งกกไม้ต้นนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์
บริสุทธิ์ตัวนี้ อืม
อืม
แต่ว่าอาจารย์สิแก้ได้บ่อยู่เรือนเขาหน่อยมีนี่นั่น จักแม่นบ่แม่นเพิ่นไปเว้า เขาก็ถวายแล้ว500ได้จังไปเพิ่นว่าแน่
หากินเอ้ย
ค่าค่ายต่างหาก ค่าขันต่างหาก ปล้นบ่บัดน่ะ
โอ
บำรุงสุขบำรุงสุขบ่บัดน่ะ
้ อันนั้นซุมนี้ปล้นบ่ซั่นมหา
ใช่ครับ
ซุมไปเบิกรถนำทางนี่แหม
อันนี้ปล้นครับ
โอ
ปล้น้โดยตรงเดี๋ยวก็ผ้าสบงขาด
อืม
เดี๋ยวก็ว่าอาจารย์ขอเงินจัก500เนี่ยสิไปซื้อผ้าใส่เพิ่นว่า
พ่อชัย
อืม
คันเฮาสิหาผ้าให้ก็ว่าขอเป็นปัจจัยซะ
นั่น
ใช่ยังครับ
อันนี้คือหมายความว่า
อ่ะว่าว่าเห็นปะ
ปล้น เป็นอาราซีคนขี้
พู้นสีกถวายเพิ่นพู้น
ฮ้วย
ผมก็ถือ
มาครับ อะไรแย่งกัน
ผมก็ถูกอยู่เดะมหา
ผมซื้อผมก็หาหกกล้องหมดนะ
เอาให้เบิดนี่บ่
หาเบิดเลย
ยินบ่
สาธุ
ผู้ถวายทานตัวนี้
มันสบายตลอดแล้วผมนะ
แม่นหยังนั่นน่ะ
เฒ่าแก่น้อยครับ
เฒ่าแก่
แกนน้อยครับ
โอ้มันเป็นสาหร่ายแม่นบ่นี่
เป็นสาหร่ายครับ
แม่นครับ
ในมหาประเทศสี่
ในมหาประเทศ
กินได้สาลายกินได้บ่ผิด
อืม สันได้ในเวลาวิกาล
ครับ
<laughs> บาดนี้เด้อมาหา อันผมถือมันเป็นจั่งซี้ ขี่รถไปสิไปสกล
ครับ
อาจารย์ว่าซั่น
<chuckles>
เบิกรถไว้ไว้ไว้ก็เลยจอด สิไปไสครับว่าซั่น สิไปอันวานอนว่าซั่น เออพอดีผมผ่านพอดีว่าซั่น ก็เลยขึ้นรถนำ ไปฮอดสี่แยกพังโคนเพิ่นละลงบาดนี้ อาจารย์ กด ผมขาดแหมครับ อยากได้กดใหม่ว่าซั่น อันหลายปานใดล่ะกด500ว่าซั่นหากินเอแต่ผมซื้อก็3,000กดไสมันสิมี300บ่แม่นไปหาเอานำหลายคนแล้วบ่ว่าซั่น โอ้ยอย่าเว้าจั่งซั้นอย่าเว้าจั่งซี้ครับว้ายว่าซั่นบ่ได้เดะนี่ว่าซั่นไปหาปล้นไทบ้านเดะนี่ว่าซั่นดีว่าอยู่ดีคำนี้ก็ได้
นั่นแหล้วครับ
เออโอ้ยยังไปบ่สั่งเลยนะ ไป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 
แต่ งตัวเคร่งๆขรึมๆนี่ครับ
ยังแข่งจั่งใดนี่มาลุยซุยหึม
โอ้ย
เอ้า ดูซิ
อันนั่งสุด
ผ้าก็สิขี้ๆเหี่ย
นั่งสุดนี่ เฮ็ดเคร่งๆขรึมๆนี่ครับเฮ็ดคือดอกตาเพิ่นเมี้ยนมึงแต่ละบาทนี่
อืม อืม
น้ำมันข่อยดีเด้นี่เอาบ่เป็นเสน่ห์
อืม อืม
พระเครื่องข่อยนี่ขลังเด้นี่ เอาไปนี่ดี
อืม เฮ้ยอย่าว่าจั่งซั้นมาหา
อันก็บ่ไปไกลดอกครับ
โอ้ย
<laughs> พระสมเด็จอยู่ในหั้นมันหลายองค์อยู่เดะ <laughs>
หลายองค์อยู่นำผมก็ได้
<chuckles>
บาดนี้บ่ครับ
ก็อยากได้ราคาแพงๆอยู่เดะ <laughs>
คือหมายความว่าสิ่งเหล่านั้นเขาเอาไปเร่ขาย
ติ
คือของบ่มีค่า
อ๋อ
อย่างศรัทธาญาติโยมมาขอเอานำข้าน้อยนี่ ข้าน้อยก็ให้บ่ได้ว่าได้แพงดอก เอาไปกราบเอาไปไหว้เอาไปบูชา บ่แม่นเอาไปเร่ขายนำอั่นป้ายรถเมล์เด้อันนี้น้ำมันอาจารย์หอมนะโยม ไอ้นี่ขวดละ500 บาท
เฮ้ยเหลียวเบิ่งให้แหน่นี่
ครับ อั่น 032533
เอาไหม
โอ้
โอ้ยมันขันจังหวะเนาะมาหา
โอ้ย มัน ขั้นตอนตัวนี้ครับ
อืมโอ้ เอาผ่าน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 เสือเหลืองปล้นเลย
เสือเหลืองป่นมันหลายครับเว้าไปเรื่องมิจฉาชีพมา
โอ้
มันยาวมันยาว
ปลอมบวชเป็นพระครับ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
เป็นอลัชชีคนเก้เอาไปจั่งซั้นโลด
อืม บาดที่นี่มันว่าจั่งซี้ ห้วยหนองคลองสีแคบ
ห้วยหนองคลองสิแคบนี่คือหมายความว่า เว้ากันนำคลองในกรุงเทพหรือว่าในไสก็ช่าง คือคลองนี่ขยายขึ้นครับ แต่ว่าหั้นตีตลิ่งออกไปครับ
อืม
ตีตอม่อออกไปเรื่อยๆ คืบหน้าอยากได้คืบอยากเอาศอก ก็คือที่คลองสาธารณะนี่นะครับ คนก็สิเฮ็ดกวมเข้า แต่ว่าก็อยู่ใต้น้ำนั่นละน้ำก็แล่นผ่านไป
ง่าย ง่ายๆตัวนี้
ง่ายๆครับ
โอ้
บ้านนี้
ลุกเอา
ลุกเอาครับแม่นครับ
อืมแม่นอยู่เดะเนาะมาหา
ครับคลองสิแคบเข้า
โอ้เอาอบต.เขาคือมาขุดลอกอยู่
ขุดลอกมันก็เป็นเหตุการณ์บ้านการเมืองเพิ่นผู้ข้าแต่ว่า
ติ
ในสิ่งหนึ่งที่เพิ่นบ่ท่วงบ่ทันนั่นหลายครับ เพราะว่า
อืม
ทั่วประเทศ มันก็สิเบิ่งแต่ในจุดเดียวก็บ่ได้ครับ เพราะว่ามันก็มีหลายจุดที่เพิ่นบ่เห็นครับ
อื
มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับบ่รู้บ่ทันครับ
ม อืม
ก็คือการ
อันนี้คนขี้โลภเนาะ
คนขี้โลภครับ เป็นเรื่องราวของคนโลภครับ
อืมเอาไปมาแล้ว ฮ้วยบักแข้งแต่กี้โด่งดังดีบ่หา
โอ้
ฮ้วยบ่ธรรมดาเดะบักแข้งต้นนั้น
เขียน
ตัดอยู่เมืองอุดรนี่ปลายไปล้มจมแม่น้ำโขงพู้นนี่
บักแข้งใหญ่
ผู้ข้า
จนได้
ไปย่างอ้อม
แข้งใหญ่
<laughs>
โบสถ์มัชฌิมวาส ย่างอ้อมแล้วอ้อมอีกเงี่ยงแล้วเงี่ยงอีกว่าขวมตัวบักแข้งไว้ โอ้ยก็สงสัยเนาะมันแม่นบ่ นั่นน่ะแต่ว่ามันครูใหญ่อีหลีอยู่
อืม
เพิ่นว่าจั่งซั้นตั่วครับ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ตอบักแข้งอยู่
โบสถ์
มัชฌิมวาทตั่วครับ
แม่นอยู่หลวงพ่ออุปัชฌาย์เลาเพิ่นว่ามันมีอีหลีเด้หม่อมเลาว่าจั่งซี้
<chuckles>
ข้อยก็ได้ปลูกอยู่เลาว่าเอ้า ฮ้วย
เมื่อยมาเราก็ปั้นพี้เดะเมื่อยบักแข้ง <laughs>
ผมก็แนมหน้าหลวงพ่ออยู่จ้ออยู่เลาก็จ๋าจี้จ่อยสู่ฟังไปเรื่อยจักเลาสิว่า ผมก็เชื่อนั่นตั่ว
<laughs> อืม โอ้คักเนาะ
บักแข้ง
บักแข้งใหญ่
ครับแต่ว่าบัดในพงศาวดารบอกว่านครบักแข้งเพิ่นว่ามีอีหลี
นี่
คำว่ากวางบักเสียงเงียงเพิ่นว่าอันกวางเอื้อนนางอันว่ากวางอันไผญาเมืองลาวเพราะว่าเป็นกวางเฮ็ดจากบักแข้งหนังเพิ่นเป็นหนังงัวบัดนี้
นี่ นี่ล่ะ
เขาว่าจั่งซี้ตั่ว
หนังงัวสีหนังราชสีห์
โอ้หนังสิงโตบ่ครับ
เขาว่า
อืม
อ้อแต่คน
จั่งซี้ตั่ว ตีแล้วกองทัพพญานาคสิมาช่วยตั่วเขาว่าจั่งซั้นตั่ว
พู้นน่ะโอ้ยยังเว้าไปอีกเดี๋ยวมันสิได้ไขเรื่องนาคอยู่นี่
โอ๊ย
อ้าวสิฮอดนาคแล้วนี่
<laughs>
เอาอีกแล้ว